Fantasy. 내가 만든 one one belongs to we. Lalisa, Lalisa, Lalisa 하늘 위 당당해. Lalisa, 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 터져도 nice one hit.
Oh my god
โอ้พี่เอกค่ะขอบคุณค่ะพี่เอกค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ดิวด้วยนะคะ
อย่ายอมนะ
โอ้ย58ฝั่งนี้มี160กว่าค่ะ
น้อยจังเลยอะค่ะ
ให้แพทเปิดเพลงต่อไหมขอบคุณพี่นิวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แพทขอเพลงนี้นะ
อุ้ย เขามาแล้วอะเขามาแล้วทุกคนเขา400 500แน่ทุกคน
อ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นิวด้วยนะคะ
ตายแน่ ตายแน่ โอ้ยตายแล้วใครนะเนี่ยพี่เอกพี่เอกค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยทันไปนี้ทุกคน
เดี๋ยวขอเพลงก่อน
เดี๋ยวก่อนทุกคนค่ะ เดี๋ยวลิซ่าบอกเลยนะคะพี่เอกเนี่ยต้องโดนลิซ่าแน่นอนเลยนะคะแต่
ลิซี่ลิซี่ลิซี่ค่ะไม่ใช่ลิซ่าค่ะ โอ้ my god
พี่เอกค่ะ
เวลาเขาโทรมาเขาให้เขาตลอดโดยไม่มี
โอ้ เขาแซงไปแล้ว
แม้แต่ครั้งเดียวที่รักนี่แม่ดูนะเขาก็พูดดีอ่ะ
ลิซ่าลิซ่า ลิซี่นะคะลิซี่ดวงนะคะ
พ่อ
พี่ลิซี่
มันเป็นให้ผมหลงนะ ตรงนี้แหละ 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 ตรงนี้แหละ
สู้รอบนี้ไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะรอบสุดท้ายยังมีนะคะรอบสุดท้ายสู้รอบนี้ไม่ไหวไม่เป็นไรนะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ก้อนด้วยนะคะ10 วินาทีสุดท้าย10 วินาทีสุดท้าย
ทุกคนวินาทีสุดท้ายแล้วทุกคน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 
อุ้ย อุ้ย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 
เฮ้ยทุกคนโดนแซงโดนแซงโอ้ อะไร โอ้พี่เอขอบคุณนะ
เย้
อะไรอ่ะ
ชนะเย้เราลืมลงโทษคนแพ้เลยอ่ะคนแพ้อมขวดอมแก้วค่ะอมแก้วโชว์ค่ะอมแก้วโชว์
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวกันนะ อุ๊ยผู้ชายเยอะไหมอ่ะห้องน้องผู้ชายเยอะไหมอ่ะ
ผู้ชายน่าจะประมาณ
ผู้ชายเยอะ
100% อ่ะห้องเนี้ย จัดไปค่ะ
โอ้คุณเอกขอบคุณมากแหมแค่นี้ก็ดีใจน้ำตาไหลแล้วนะคะอันนี้แบบออเดอร์แบบมองแบบให้มองไม่ทันเลยนะอ้าว
อุ้ย อุ้ยทำได้ไงอ่ะ
อันเล็กไปแล้วนะคะ
อันใหญ่ก็ทำได้เหรอ
เคยมีผัวฝรั่งค่ะเคยอยู่พัทยาค่ะ
อุ้ย
Walking Street รู้จักไหมคะหนู
ไหว
ไม่ได้อยู่ใน Walking นะคะหนูอยู่ข้างๆ Walking อยู่แถวต้นมะพร้าว
กับห้องค่ะ
โอเคนะคะนี่ ตุ้มน้องตุ้มน่ารักมากขอบคุณเลยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวกันนะอันนี้มันทำได้ไหมเนี่ยใน TikTok มันทำได้ไหม
ว้าวดูคนใหญ่เลยนะคะ
คือเราเป็นการสาธิตการดื่มน้ำนะคะน้ำชนิดนี้ก็
อุ้ย
เฮ้ย โอ้
อุ้ย
ย
ทำไปได้ยังไงคะเนี่ยสอนบ้างสิ สุดยอดอ่ะสุดยอดเลยค่ะทุกคนอุ้ย
ว้ายเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
หัวหลุดแล้ว
เดี๋ยวไหนวะโอเคฮัลโหลทุกคน เหนื่อยไหมทุกคนเหนื่อยไหม
โอ๊ย จบแล้วค่ะ
โอ้น่ารักน่ารัก เฮ้ย
จะเป็นลม
เดี๋ยวก่อน
เหรอคะ
เอาเพลงอะไรคะ
พี่จ๊อบขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่งค่ะเพลงอะไรก็ได้ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
พี่โก้เขาบอกมาว่าให้พี่จ๊อบร้องเพลงให้ฟังท่อนหนึ่ง
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหมฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ จะกินให้ไข่หายเลยเดี๋ยวเถอะ ชื่ออะไรนะ
อุ้ย
โก้เหรอ
กลัว พี่แบงค์
อ๋อพี่แบงค์ไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอไว้3 วิก่อนฮะ Love I need somebody love อยากขอทุกคนมา love ดี
บ๊ายบาย
โอเค
บายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ พี่
love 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 bye bye ช่องนู้นด้วย
ไปแล้วนะคะ